ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม ตอนนี้ก็พร้อมแล้วถ้าไม่พร้อมก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่า
คือกำลังจะขึ้นแล้ว
กำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วครับก็เตรียมเตรียมตัวเตรียมโชว์มาให้ทุกคนครับ
ครับผม
ค่ะเขาบอกว่าแบบโชว์แบบใหม่แบบใหม่แบบสับยังไงบ้างคะเท่าที่เล่าได้นะ
ใช่ครับผม ก็จะเป็นแบบไหนเจมินายแบบใหม่แบบสับ
ก็ธีมธีมครั้งนี้ครับผมจะเป็น เอ ไอ ครับผมก็
ใช่
อ่าแบบใหม่แบบสับเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่อง production ด้วย ทั้งเรื่องเพลงที่เราเลือกมาด้วย แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ๆ ที่เราอยากให้ทุกคนลองมาดูกัน เพราะว่าก็เป็นการ challenge ของพวกเราเหมือนกันครับที่อยากทำโชว์อะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูครับผม
ใช่
รับรองจุใจแน่นอน
จุใจแน่นอนครับ
ครับผมใหม่แล้วก็สับแน่นอน
แค่เริ่มไม่ใช่แค่โชว์ลุคก็มาด้วยลุคใหม่แล้ววันนี้
อ่าใช่แล้วครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับลุคนี้ยังไง
เลือกสีผมเองเลยไหมคะแต่ละคน
เออ
ใช่ก็เราสองคนไปย้อมสีผมมาใหม่
อ่า
นี่ใช่ โดยกล้องไฮป์ซาลอนนะครับ
อ้าว
เออ
เฮ้ย
ให้เครดิตนิดนึง
สปอนเหรอสปอนเลย
สปอนเซอร์มาเนี่ย
ให้เครดิตนิดนึงเพราะว่าเขาย้อมให้ฟรีไง
อ่
เออ
เออ ก็เลยบอกว่าเออขอบคุณพี่ก้องด้วยครับ
า
ที่รังสรรค์แบบ
เออ
ค่ะ
อ่าผมดีๆให้พวกเรา
อ่าพี่เจมส์ก็นานๆทีเหมือนกันเนาะใช่
สองคน ได้
ได้เห็น
ไหม
ผมไม่เคยเลยครับ
สีผมอ่อน
ไม่เคยเห็นสีลุค
เออ
ไม่เคยย้อมผมเลยก็เป็นครั้งแรก
นี้เลย
แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าก็เรียกว่าอะไรเป็นลุคใหม่ๆดีครับ
รอรอ
เอ่ออันนี้ก็ถือว่าตามใจแฟนๆหรือเปล่า
เออว่าแฟนๆเขาเรียกร้องกันเยอะอ่ะ
สีใหม่ด้วย
ใช่ใช่ก็ตามใจแฟนๆหน่อย
ใช่ไหม อ่า
เปลี่ยนลุค
ๆค่ะเราเสื้อมันแหวกจังเลยอะ
อะไรครับ
เสื้อแหวกเสื้อ
อ๋อ นิดหน่อยครับ
เออแต่ว่าบนเวทีเยอะกว่านี้แน่นอน
เป็นกิมมิค เดี๋ยวบนเวทีแหวกกว่านี้อีก
เฮ้ย
โอ้ย
จริงๆถ้าไม่ติดหนาวนี่ถอดไปแล้วครับ
อ๋อเหรอ
จริงๆถอดได้ข้างในถอดได้
อย่าเลยครับ
โอเค
<laughs>
ค่ะ
จริงๆจริงๆปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่แบบจัดเต็มเหมือนกันเนาะ
เต็มมากเต็มมากครับ ก็ซ้อมหนักมากครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็
อืม
ด้วยแต่ว่าด้วยด้วยความที่พวกเราก็ทำงานกันทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็ตารางงานก็แน่นพอสมควร แต่ว่าก็พยายามเต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับเต็มที่แน่นอน
ค่ะ แฟนคลับมาเยอะมากแบบหลากหลายประเทศมากเลยเรารู้สึกไงบ้างคะแบบ
ใช่ ใช่ก็เมื่อกี้ก็เห็นแฟนคลับหลายประเทศมากครับที่ที่มาดูเนาะแล้วก็มีแบบคนที่เคยมาตั้งแต่ครั้งแรกครั้งสองครั้งสามเลยครับ
อืม
แล้วก็หน้าใหม่ ก็มีด้วย
อืมจริงๆมันมีความความภาคภูมิใจยังไงบ้างเพราะว่าสามสี่ปีที่ผ่านมาก็คือโอ้
ค่ะ
feedback ดีมากๆเลยทั้งสอง
ใช่ก็ที่จริง เหมือนพวกเราจะ อ่าที่เห็นอยู่ไม่พวกเราไม่ได้ชินกับการที่แบบว่าเอ้ยเล่นคอนเสิร์ตบ่อยนะคือรู้สึกว่าแปลกใจทุกครั้งที่เออเรายังมีโอกาสได้อุ๊ย
อืม ใครเกิดอะไรขึ้น
เออไม่มีอะไร
โอเคไม่เป็นไร
เอ้ยมีโอกาสได้แบบเล่น Impact ในรอบที่สามแล้วรู้สึกว่าเออมันมัน
อืม
มันเหมือนฝันเลยครับ
อืม
รู้สึกว่า เออมันจะเล่นได้ยังไงทุกปีทุกปีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็เพราะว่าแฟนๆทุกคนเลยที่แบบเออสนับสนุนเราตลอด
อืม
สามสี่ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณเขา
อืม อย่างอย่างศิลปินคนอื่นเขาบอกว่าเวลาเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ๆมันมีความกดดันอะไรอย่างนี้เนาะเอออย่างเรามีความแบบยังไงเป็นยังไงบ้าง
กดดันกดดันอยู่แล้วครับ ก็อยากมอบความสุขให้แฟนๆเนาะเจมีไนน์ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ก็ก็รู้สึกกดดัน
พี่เจ
ทุกๆครั้งแหละเพราะว่าเราก็มีความคาดหวังในตัวเองด้วยแล้วก็เราก็อยากนำเสนออะไรที่มันดีๆแล้วก็ใหม่ๆทุกคนที่อาจจะไม่ได้เคยมาคอนเสิร์ตเราในใน ครั้งที่แล้วมาครับผมแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาเจอเรา แล้วก็เราก็อยากเอ่อทำให้ first impression ของเขาชอบเราแล้วก็เอ่อภูมิใจในตัวเรา
ก็มันก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะรู้สึกไงบ้างคะแบบ
ครับผมถ้าเด็กลงเรื่อยๆก็แปลกนะ
ใช่
โอ้ยโอ้ยเขาเขาพี่แจ๊คเขาชอบพี่
หมายความว่าเป็นหนุ่มขึ้นอะไรเงี้ยเออการสื่อสารในคอนเสิร์ตเราก็ต้องแบบว่ามากมาย
ใช่ก็โตขึ้นเรื่อยๆโต ใช่ใช่
เฮ้ยไม่จริง
อ่ะยังเด็กเหมือนเดิม
ยังเด็กเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมอ่ะสองขวบครึ่ง
นี่
อืม
ครับผมมัมหมีนี่นะครับสองขวบครึ่ง
มัมเป็นมัมมี่เหรอเออ
สองขวบ
อืมค่ะแล้วเราโชว์โชว์ล่ะคะมัมหมีจะมีคือจะมีกี่
ไม่บอก
มันเอ้ยบอกนิดนึง
หน่อยนึงเห็นว่า
ชอบ
มันมันโตขึ้นยังไงเออ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำ
นี่ไง
อะไรครับ
ด้วย
ใช่เอา
ทำอะไรที่ไม่เคยทำแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าเจมินายกับโฟร์เนี่ยจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็เห็นในอีกครึ่งชั่วโมง
อ่า
ใช่
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ถ้าคุณถ้าคุณดูไลฟ์อยู่บ้านใช่ไหมก็กด
อ่า
live streaming เลย
อ่า
เออกดรอไว้เลย
กดจองตั๋วใน live streaming เลย แล้วก็เข้าไปดูเลยครับ
ค่ะวันนี้เอากี่ไวรัลดีคะคนวันอาทิตย์เขาจะได้แบบเฮ้ยอยากดูต่ออะไรเงี้ย
เฮ้ย รอรอลุ้นดีกว่าไม่อยากไม่รู้ว่าเป็นไวรัลอันไหนบ้าง
อ่า
แต่ว่าอยากให้ดู
รวมไปถึงแขกรับเชิญด้วย
ใช่แขกรับเชิญก็สุดปังปรันเป้ง
เยอะแยะมากมายครับผม
เยอะเยอะมากเยอะมาก
เยอะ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 จริงๆเยอะแบบเยอะที่สุดแล้วเราเคยทำมาแล้ว
ใช่ใช่
เยอะมากครับผมถ้าถ้ารวมกันสองวันเลยนะ
ค่ะ
เยอะแบบโอ้แต่ว่า
เป็นเป็นหมื่นคนอ่ะแขกรับเชิญ
เออเป็นเป็นหมื่นก็คือแขกรับเชิญก็คือทุกคนที่มาดูนั่นแหละ
เป็นหมื่นเลยเหรอ
เป็นหมื่นคนเหรอ
เป็นหมื่นเลยครับ
มาแบบ เอ ไอ หรือเปล่า
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
และที่แฟนๆเขาเดากันนี่มีถูกบ้างไหมมีเข้าเป้าบ้างไหม
เขาเดาว่าอะไรเขาเดาว่าอะไรบ้าง
spoil spoil
เดาว่าอะไรบ้าง
เขาเดาว่าอะไรบ้าง
อีฟอะไรเงี้ย
โฟอีฟ
โอโฟอีฟ
โหเดาผิดเดาผิดแล้วโฟอี
ผิดแล้วเหรอผิดเลย
โอ้ย
ฟไม่ใช่
ผิดแล้วเลยเหรอ
ผิดแล้วผิดแล้วด้วยมีมีอะไรอีกไหมครับมีอะไรอีกไหม
ผิดผิด มีอะไรอีกไหมครับ
พ็อก
เออ
พ็อกซี่ผิดแล้วผิดแล้ว
ซี่ โน
เออ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
อะอะไรอะไรอะ
เอามีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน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 ไหน
เพื่อนเพื่อนแก๊งแฟนผมโอ้ยผิดแล้ว
ถ้าไม่
โอ้ยผิดหมดทุกอย่างเลย
ถ้างั้นไม่ต้องมีใครมาเลย
โหรู้ดีนะเนี่ยผิดหมด
เออ
เออ
ทุกอย่างเลย
ไม่แต่จริงๆทั้งคู่มี
<laughs>
เก่งคิดมากเหลือเกินนะ อะไรนะ ไม่ใช่เลยสักคน
ไม่ใช่เลย
ไม่
อะไรครับ
เขาเป็นอยู่แล้วเออ
อ๋อ อ๋อเป็น
ก็เจมีไนน์โฟร์แขกรับเชิญเป็นเจมีไนน์โฟร์เหรอ
ไม่เล่นอยู่แล้ว เล่นอยู่แล้ว
เล่นอยู่เล่นอยู่
เล่นอยู่แล้วเล่นอยู่แล้ว
ก็แขกรับเชิญก็ต้องเป็นเพื่อนเพื่อนนั่นแหละไม่งั้นจะเชิญใครมาล่ะ
เอ อ อ้าว
แต่ว่าไม่ใช่ก็หมายถึงแบบเราต้องเป็นเป็นเพื่อนเราไง
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอเป็นเพื่อน
ของเราทั้งนั้นแหละ
ใช่แต่จะเป็นใครเพื่อนเราก็เยอะแยะโถ
อ่าใช่ใช่
เอ อไม่จริงๆทั้งคู่มีการแบบเลือกแขกรับเชิญยังไงบ้างอ่ะ
มั้งนะเพื่อนเรา
อะไรนะครับ
มีการแบบคุยกันว่าแบบเลือกแขกรับเชิญอะไรยังไงบ้าง
ก็ ก็ความชอบไปแหละครับแล้วก็รู้สึกว่าก็อยากให้แฟนๆเห็นอะไรใหม่ๆด้วย
เออ
อ่า
ก็เลย
อย่างช่วงนี้พี่โฟร์อินกับอะไรนะ
มี
อะไรครับ
ช่วงนี้พี่โฟร์อินกับอะไร
ผม
อินกับโปรตีน
อินกับอินกับอินกับกล้วยครับอินกับกล้วย
อ่า เอากล้วยมาโชว์เหรอ
ชอบกินกล้วยอะไรเงี้ยเออใช่แล้ว
<laughs> ช่วยอะไรวะ
ลูกลูกเราขึ้นเวทีด้วยป่ะคะ
อะไรนะครับ
ลูกคุณหนู
เอาลูกคุณหนูครับ
ลูกอุ้ยวันนี้มีเซอร์ไพรส์เรื่องลูกคุณหนูด้วย
อ่า
อยากให้เราติดตามกันโอ้อันนี้อันนี้ไวไวรัลแน่นอนไวรัล
เขาเรียกว่าลอยมา ลอยมาเลยครับลอยมาเลย
ใช่
ลอยมาเลย
ลูก ใช่ใช่
เพราะเขาปวดตั้งแต่หน้าฮอแล้วนะเขาปวด
ลูกคุณหนูลดน้ำหนัก
ใช่
แฟนๆตั้งแต่เช้าแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นไปปลดแฟน
ค่ะ
วันนี้ลูกคุณหนูเปลี่ยนลุคด้วยนะ
ใช่ใช่
วันนี้ก็มาลุคอวกาศ space space หน่อย
นี่มีนี่เพิ่ม
แว่นตา
แว่นแว่น
เป็นตาแล้วก็ชุดเพิ่มมา
เออค่ะอยากอยากให้ say hi เป็นภาษาอังกฤษหน่อยไหมคะ
ใช่ ก็ทั้ง แฟนแฟนไทยแล้วก็
inter fan
แฟนๆหน่อย
แฟนแฟนอินเตอร์
เออ
อ่ะเจมส์จัดไปเลย
ขอบคุณขอบคุณที่ support
<laughs> Okay, hello international fans. Thank you for uh, supporting our concert. And this is our third time in Impact Arena, and uh, I really appreciate your love and support. And hopefully we'll see each other uh, today and tomorrow. Bye bye. See ya.
พี่ฟอสพี่ฟอสขอบคุณของแฟนๆชาวไทยหน่อย
นี่ ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยแล้วกัน ก็ อีกครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงจากนี้นะครับผมก็มามา มาดูดีกว่า
อ่า
คำขอบคุณของพวกเราสองคนที่เออเตรียมมา อ่าสักพักหนึ่งแล้ว ก็วันนี้ตื่นเต้นที่จะให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับผมก็ไปสนุกกันในคอนเสิร์ตกันดีกว่าครับ
อ่า
เตรียมตัวโยกได้เลยครับ
โอเคโอเคนะคะ